ว่ามันเกิดขึ้นยังไงอยู่ๆมันก็เป็นใช่ไหมแต่ทีนี้เราก็จะมาอธิบายกันนะคะ ในเรื่องของโรคเวรโรคกรรมหรือว่ามะเร็งเนี่ยข้อควรปฏิบัติหรือว่า แก้กรรมเนี่ยควรทำยังไงนะคะ เริ่มจากนะคะเรื่องของ คนที่เป็นมะเร็งเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งเกี่ยวกับมดลูกนะคะ สองอย่างเนี่ยก็คือ ส่วนใหญ่นะคะจะมีวิบากกรรมของเรื่องของ เคยพญานาคมานะคะ มีราคะกล้านะคะ พอมาเกิดเป็นมนุษย์อย่างเงี้ยมันก็มีเรื่องของเศษกรรมนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของราคะกล้านะคะ ก็อาจจะผิดศีลข้อ3มาเลยมาเกิดเป็นผู้หญิง ซ้ำยังมาเป็นมะเร็ง มดลูกมะเร็งเต้านมอย่างเงี้ยนะคะ คือนอกจากเราจะต้องรักษาศีลให้ดีปฏิบัติธรรมเพื่อชำระวิบากกรรมตัวนี้แล้วนะคะ ไม่กลับไปทำกรรมซ้ำใหม่ก็คือ ผิดศีลข้อ3แล้วก็การแต่งกายนะคะ ถ้าคนเป็นมะเร็งเนี่ย เต้านมเนี่ยสาเหตุหนึ่งก็คือการแต่งกายโป๊ห้ามแต่งกายโป๊นะคะ โชว์เนินนมโชว์หน้าอกอย่างเงี้ยนะคะ ในลักษณะของ เขาจะมีเรื่องของกรรมของการยั่วยวนอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้ผู้อื่นเกิดราคะกล้าอย่างเงี้ย คือเราแต่งโป๊เพราะอยากสวยอย่างเงี้ยอยากโชว์เรือนร่าง แต่ทำให้คนอื่นเกิดกำหนัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้ เกิดคดีความนะคะ หรือว่า เรื่องของสังคมเสื่อมนะคะ หรือว่าการข่มขืนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การปลุกเร้าอะไรพวกเนี้ย การไม่มีทางออกนะคะ ในเรื่องของเพศอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ส่วนคนที่เป็นมะเร็งมดลูกนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็คือทำกรรมในเรื่องของเพศสัมพันธ์นะคะ คือ ทำกรรมผิดศีลข้อ3มั่วอะไรเนี่ยนะคะ โลกียะอะไรเงี้ยนะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับโรคมะเร็ง มดลูก ส่วนคนที่เป็นมะเร็งที่สมองนะคะ เป็นก้อนเนื้อ หรือว่า ลิ่มเลือดเส้นเลือดแตกเนี่ยเกี่ยวกับความคิด คิดชั่วนะคะ กระทำกรรมเพื่อเบียดเบียน หรือว่ากระทำกรรมเพื่อทำให้ ผู้อื่นเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แตกแยกอะไรนะคะ เรื่องของ กรรมที่ทำให้ผู้อื่นแตกแยกกัน หรือว่าใส่ร้ายใส่ความใช้ความคิดในการทำความไม่ดีเบียดเบียนผู้อื่นน่ะ โดยความคิดเงี้ย ก็จะเป็นเรื่องของมะเร็ง เกี่ยวกับ ก้อนเนื้อเส้นเลือดแตกตีบโตกอะไรเงี้ยใช้ความคิดไปในทางที่ไม่ดีเยอะโกงอย่างเงี้ย ส่วนคนที่เป็นมะเร็งปากนะเคยเห็นอยู่ ก็คือทำกรรมในเรื่องของ การ ด่าว่า พระสงฆ์ ผู้ที่เป็นอริยะเจ้าไม่เกี่ยวกับสมีนะ ถ้าสมีนี่ก็คือขาดจากความเป็นพระนะ ก็ไม่ใช่พระนะ ก็คือคนชั่วนะ คนชั่วมาแต่งคอสเพย์นะ เรามีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนประท้วงหรือว่าขับไล่ได้นะ พวกพระมีเมียหรือว่าพระ ยักยอกทรัพย์ขโมยอย่างเงี้ยนะ ถือว่าขาดจากความเป็นพระเนาะ ไม่ใช่พระแล้ว แล้วก็ เคยเห็นคนที่เป็นมะเร็งคอนะคะ มะเร็งคอเนี่ยก็คือพวกเหมือนกับว่าเรื่องของการกิน ลักขโมยกินอย่างเงี้ยจะเป็นมะเร็งที่ ฉะนั้นก็คือเราก็ต้องแก้กรรมเป็นเรื่องๆไปเนาะ มะเร็งถ้าเราไปลักกินเรื่องลักกินอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบทำทาน ทำมหาทานอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อการแก้กรรมหรือการขโมยเงี้ยก็ต้องทอดกฐินอะไรเงี้ยนะคะ ยังมีมะเร็งอะไรอีก <laughs> ก็อย่างที่ทราบกันก็คือมะเร็งตับ แข็งอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่ามะเร็งปอดนะคะ อย่างปอดเนี่ยก็คือเรื่องของ การซักฟอกเนี่ยนะคะ เราเหมือนกับว่า ไปซักไซ้ไล่เลียงอะไรเงี้ย อยากจะรู้เรื่องคนนั้นคนนี้ เอาคนนั้นไปว่าคนนี้ไปว่ามะเร็งปอดนะ เกี่ยวกับการซักฟอก อยากรู้ ก็คือพวกขาเมาส์อ่ะ ชอบเล่านินทาว่าร้ายคนอื่นอะไรเงี้ย กลายเป็นมะเร็งปอดก็มี เวลาพูดอย่างเงี้ย ของเสียมันเข้าไปในปากในจมูก ก็คือของเสียก็คือกรรมนะ กรรมเข้าไปที่ทางปอดทางจมูก ทำยิ่งพูดมากนะ ยิ่งพูดยิ่งเมานินทา เอาคนนั้นมาว่าคนนี้มาว่าเป็นมะเร็งปอดนี่มีเยอะ แล้วก็คนที่เป็นมะเร็งตับแข็งนี่ก็ คือกินเหล้าไง <laughs> กินเหล้าผิดศีลในข้อ5นะคะ กินเหล้า ตับแข็งกินเหล้าก็คือรู้ว่าสิ่งนั้นไม่ดี แต่ว่าก็อดไม่ได้อะไรเงี้ย รู้ว่ามันเป็นพิษ ยาพิษแท้ๆเลยกินเข้าไปแล้วก็จะตายเงี้ย มะเร็งตับแข็งก็ยังกินเนาะ เพราะว่า ขาดมันไม่ได้ติดเหล้าว่างั้นเถอะ ส่วน คนที่เป็น เกี่ยวกับโรคลำไส้อย่างเงี้ยนะคะ ลำไส้ใหญ่ มะเร็งลำไส้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นพวกที่ชอบใช้เส้นสาย ใช้เส้นสายอะไรพวกเนี้ย ก็จะเป็นเกี่ยวกับมะเร็งลำไส้ ก็คือเหมือนกับว่า เราเนี่ย ในปีเนี้ยเราต้องได้ ขึ้นสองขั้นเนี้ย แต่ว่ามีพวกใช้เส้นสายเนี่ยทำให้เราอะขึ้นแค่ขั้นเดียว แล้วคนอื่นก็แซงหน้าเราไปพอใช้เส้นสายเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไปตามคิวอะไรเงี้ย ใช้เงินยัดอะไรเงี้ย ซื้อตำแหน่งอะไรเงี้ย ก็จะเป็นเกี่ยวกับมะเร็งลำไส้ ปวดท้องมวนท้องถ่ายไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเกี่ยวกับอย่างเงี้ย สุดท้ายก็จะเป็นมะเร็งนะคะลำไส้ อธิบายคร่าวๆประมาณนะคะ เรื่องของหัวข้อเรื่องของมะเร็ง แล้วก็การปฏิบัติตัวส่วนเรื่องของยาก็รักษาไปตามอาการหยุกยามีอะไรก็หาเอาส่วนเรื่องอาหารก็พวกมะเร็งเนี่ยมันเป็นเนื้อร้ายที่กินตัวเองนะคะกินร่างกายตัวเอง เป็นโอปาติกะนะคะ เป็นจิตวิญญาณชั่วร้ายที่มากับการกระทำของเราก็คือเรื่องของปีศาจนั้นๆนะคะ ที่ชอบในเรื่องของ ราคะกล้าบ้าง โลภโกรธหลงบ้างที่จะทำให้เราหลงมัวเมานะคะ แล้วก็กัดกินร่างกายเรา ก็เหมือนพวกปอบกระสือ สมิงอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ย พอมันเข้าร่างกายแล้วมันก็กินนะปอบอะพอเวลามันเข้าตัวมันก็จะกินจนคนนั้นตาย อันนี้ก็เหมือนกัน พวกโอปาติกะกินเนื้อนะคะ กินจนตายอะว่ากันเถอะ พวกที่เล่นของหรือว่า น้ำมันพรายไออีคิดอีเป๋ออะไรเงี้ย มันก็คือ เลี้ยงผีอ่ะ มันก็กินเจ้าของจนตายแหละ ก็ประมาณนั้นแหละ มันไม่ใช่ของดีหรอก นึกว่ามันดีแค่นั้นแหละ มันก็ดีแค่แบบว่า วื้อวื้อวาวาเฮ้ย มีคนมาชอบจริงๆนะ แต่เอาเข้าจริงๆก็คือผีสิงแล้วอะไรอย่างนี้ ผีกัดกินร่างกาย ป่วย อเนจอนาถ เป็นโรคร้ายตายอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้